อุ๊ยเธอ
เออโอ้ย
อืม
บ่ได้ปะกันเมินนั่นน่ะเนี่ย
สาวปี
บรรยากาศบ้านก็ยังเป็นเหมือนเดิมสมัยยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนาะ
เออยังสวยเหมือนเดิม
สาวปีละเมิง
เมืองใดกับเมืองนั่น
เนาะ
เสียแล้ว
สาวกว่าปีก็มาเอาเฮียนบัดจบ
เดี๋ยวเธอ เธอจำได้ก่อสาวปีที่แล้วเขาอู้กันว่าใด
อืม
อาชีพของเฮา
ที่เขามาจับสลากกับตรงนี้
อ่า ก็ที่
อ้
แมน
ที่โอเดตมันมาจับอะเนาะ
าว
แม่
ว่าเธอจะเป็นอะไรอย่างฉันจำได้ว่าเธอจะเป็นอะไรอย่างก็
เออ แอร์โฮสเตส
โอ้ถ้าถ้าเป็นยายพ่องเธอบัดเดียว
นะ
โอ้ยก็เป็นแอร์เหมือนกันนะก็เธอ
เนี่ย เป็นแอร์
แอร์โฮสเตส
อุ้ยเลิศอ่ะ
เธอความฝันเป็นจริงเนาะ
เลิศอ่ะเลิศอ่ะ
เอ้ยดีใจด้วยเพื่อน
ความฝันเธอเป็นจริงเนาะเออ
เดี๋ยว ฟังก่อน
อืม
ฮู้ก่อแอร์หยัง
แอร์อย่างอ่ะ
แม่
แอร์บนรถบัส
ก็ได้เป็นแอร์แล้วเหรอก็ยังใกล้เคียง
ก็เอ๊ะแล้วเหรอ
ดีแล้วเออ
เธอ เฮ้ย
มันก็ยังได้อากาศสบายอืม
จะไปเสียเออมันก็ยังสบายนะ
แม่นละ
เฮ้ยต้องต้องถามเจ้าของบ้านเลย
เนี่ยกะ เธอเธอเป็น
เออ
เธอ
อย่างก็
โอ
เธอ
โอเดตตอน
เดเธอตอนนั้น
เอ้ย
แต่
นั้นน่ะ
เธอว่าเธออยาก
ก่อนเธอ
โอเด
เป็นหยัง
บอกว่าเธออยากเป็นอย่าง
เธอเธอเขาเล่ากรรมฉันมีคนไข้เธอฉันมีคนไข้อยู่แล้วเขาอู้กันไป
มีคนไข้ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนไข้
เรื่อยๆฉัน
มันมันมาเคลียร์
เธอได้เป็น
แค่
เคลียร์
หมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็อู้กันฉันเป็นหมอ
เธอได้เป็นพยาบาล
เออเออ
นะเจ้าแต่เขาก็อู้กันเธอเขาอู้กัน
เออ
เออเออ
ก่อนเลยฉันอู้กับคนไข้
อ่าต่อไป
เออผู้คนไข้เหรอ
กรรม
ช่วงช่วง
ยายอะ
ใหญ่เหรอ
ช่วงเนี้ยบอกคอย work อ่ะอืม
บอก work อย่างไร
เวิร์กอะไรอะ
ก็จะเป็นก็เป็นเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
เธอก็เป็นเจ้าหน้าที่เธอก็ติดยศประเทศ
ข้าราชการ
เจ้าหน้าที่ข้าราชการกะ
กา
ข้าราชการกะ
รักรักษาความปลอดภัยออนเซลินเนี่ยกับมัน
เออ
เออเว้ย
ยาย
เธอรักษาความปลอดภัย
ตั้งใจสอบสอบทุกตีแล้วคือสถานการณ์ทางบ้านการเงินฉันบ่ค่อยดีตัวอ่ะ
อืม เธอก็เลยไปเป็นยามย่ะ
ฉันก็เลยแบบต้องมาเป็นยามอย่างน้อยเขาก็ได้รักษา
ก็ยังดีเหรอเธอก็ได้ติดบังติด
เออ
เออ
ดาว
เออแม่น
นะเหมือนเปิ้นทำงานแกรมมี่
เออ
ยังใน
เปิด
ในร้อยหน้าลิฟต์อย่ะ
เครื่องแบบอยู่
อืมขอบขอบใจจะนักเปื่อนให้กำลังใจกันนะ
เนาะมันก็ยังดีเออเธอก็ยังดีเนาะ
เออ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 
เนาะ
เธอฝันว่าจะเป็น
และตัวเราสาวสองพัน
เออแล้วเธอล่ะสาวสองพัน
อ่าฉัน
ตัวบอกว่าตัวอยากเป็นครูบาอาจารย์กะ
ฉัน
แม่น
ฉันก็ใฝ่ฝันจริงๆแล้วไม่อยากบอกไผ่เนาะฉันใฝ่ฝัน
อือฮึ
แล้วเธอได้เป็นครูสมใจก็
จะเป็นอาจารย์ เดี๋ยวนี้ฉันก็เป็นอาจารย์นะ
อาจารย์อย่างเธอ
พอดีแล้วเหรอเธอ
เธอสอนโรงเรียนไหน
ฉันไม่ได้สอนหนังสือ
โอ้
ฉัน บันไม่ได้สอนละออนนักเรียน
แล้วเธอไปสอน
แล้วตัวเนี่ยอย่างอ่ะสาวสองพัน
ฉัน
ตัวสอนอะไรอย่างประเดี๋ยวเนี่ย
ฉัน นำเปิ้นสวดมนต์ฉันเป็นอาจารย์วัด
อ๋
เอ
เออ
เออเออ
อืมฉัน
อ
อเอ้ย
ไม่ได้เป็นอาจารย์สอนหนังสือนักเรียนตอน
มรรคทายก
มาเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นก็เป็นอาจารย์เนาะ
นี้เป็นมัคคทายกเป็นปู่จาร
อย่างน้อย
โอ้นับ
ย์เป็น
เปิดกันนับหน้า
อ๋
อาจารย์
ถือตาคือเป็นมรรค
อ
อืม
ทายกหรือประจารย์วัดนี่เป็น
นำบทสวดเนาะ
นะนำสวดเนาะ
เป็นห้องว่าคณะสัตยาเปิดชอบนะ
อ๋อ
นำขอศีลขอพรกฐินพระป่าฉันก็รับงานเอกะ
เนี่ย ไม่เธอก็ได้บุญตัวเอง
อืม
อะ
อืม
ได้เป็นอาจารย์ละ
ดีละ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 
ต่อไปเหรอ
แล้วเธอเหรอ
เดนเหรอ
นี่
เป็นหน้าตา
เนี่ยหน้ามันสดใสแล้วเป็นไง
นะกะ
เออ
ทำงานบนหัวคนนะกะ
นี่
ไม่ใช่ทำงานบนหัวคน
ฮะ ก็เธอจะเป็นส
ทำงาน
hair stylist
hair stylist อะ
hair stylist
hair stylist นะกะเกี่ยวเกี่ยวกับการตัด
ทำผมดารา
hair stylist
เกี่ยวกับการตัด
ทำผมดารา
อ๋อก็ตัดผมทำ
เออตัด
ตาตัดผมอ่ะ
ผม
อัมพัชราผมพัชราภานี่ได้หมดเลย
เกี่ยวกับเส้นผม
นายแบบกะนางแบบ
บเอาบัจใจ
ในแบบ
หัวในแบบนี้เธอได้หยุบกู้คนแล้วเนาะ
เจ้า อุ๊ย
อ๋
อืม
หัวจะว่านายแบบนายแบบกับบัจใจ
อ
ขึ้นปกก่อนในแบบขึ้นปกก่อน
นายแบบแต่ ก็ขึ้นเป็นบางเป็นบางตัว
อ๋อ
แล้วมันต้องมองเป็นตัว
แล้วยังเป็นตัว
ฮะ
นี่ยังเป็นตัว
ก็อันอยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลสัตว์พับตัดขนหมา
เออ
เออแห่สไตลิสต์ก็ยังดีใกล้เคียงเนาะ
อ่า นี่ สไตล์ที่ใกล้เคียงเนาะ
เนี่ย
เดี๋ยวเธอได้ก่อนฉันฮับโทรศัพท์ก่อนเนอะ
อิจฉาเนี่ยอิจฉา
อ่ะ
อ่าฮะ
เออ
ฮัลโหลอ๋อหมอโอเดสทับสายเจ้า
นี่เนี่ยแน่นอนแน่นอน
เป็นหมอ
เจ้า
เป็นหมอ
วาสนามันดีอ่ะ
เอ่อรอเมินหรือยัง
อ่า
อ๋อพอดีเพื่อนมาหาบ้านเนาะหมอยังอยู่บ้านอยู่เลยเดี๋ยวหมอไปหาเนาะเจ้า
อืม โอ้หมอได้ไปหาคนไข้ตัวกะ
โอ้
ต้องไปหาคนไข้กะ
นี่อย่างอ่ะ
คุณต้องเฮ้ยคุณจ้างไปดูแลไงเออ
ก็
อ๋อดูแลคนไข้ห้องพิเศษ
มันต้องต้องไปดูแลได้เงินเหรอเธอ
เออ ดูแลพิเศษ
ดูแลคนไข้พิเศษกะ
แต่บ่ได้เป็น
เนี่ยเป็นเสียงแสงนี่
ครั้งหนึ่งก็หลายพันกะ
คนไข้เออบ่ได้เป็นคนไข้ฉันจะฮ้องเพราะว่าลูกค้า
ยังไปห้องว่าลูกค้ายังห้องว่าคนไข้
เพราะฉันน่ะเป็นหมอฉันเป็นหมอนวดจับเส้นหมอ
เป็นหมออย่าง
เออ
นวดจับเส้นนวดแผนไทย
เอ อ
ฉันบอกว่างฉันไปก็ได้เธอเนอะ
ฉันก็นึกว่าเธอได้เป็นหมอแต่
เป็น
เออ
แล้วฉันจะอยู่กับ
หมอเหมือนกันเหรอ
มันว่ามันเป็นหมอหันอุ้มเจ้า
ไผ่บ้านเธอเธออยู่ไปก่อนอย่างใดอ่ะ
แม่น
ปะ
เออ
มันบอกว่างจะไปฮับลูกค้าแต่หมอ
ฉันนะ ฉันจะไปนวดแผนไทยลูกค้าก่อน
เป็นหมอนวดอีนี่ก็ไปเป็นบัตรโฮสเตสเหีย
เออ
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะ
เธออ่ะ
แม่น
นี่ก็ไปเป็นยามเหีย
ไปดูก่อน
รักษาความปลอดภัย
อันนี้เปิ้นให้จะฮ้องว่า
มาเป็นหยังอาชีพอย่างเขาก็ฮักกันเหมือนเดิม
แต่
แม่
เนาะ
เนี่ยบออันเนี้ยกะ
แต่ฉันบอกว่างเนอะฉันจะไปนวดลูกค้าก่อนตัวอีเนอะ
เอาโอเค
เออ
เออ
หมอโอเดสหมอนวดจะไปนวดลูกค้า
โอเคโอเคเจอกัน ถ้า
เออ
ก่อน
บ้านเธอบ้านเธอได้ฉัน
อีนี่มันไปตัดผมมากาเธออ่ะ
ก็จะไปเออวันนี้วันนี้มันติดแล้วเนี่ยมันจะได้ไปเตื้อ
เออ ฉันกับวันนี้ไม่ใช่วันศีลฉันไม่ได้รับงาน
เขาเข้าฉันเข้ากะดึกกะดึกเมื่อวานนี้มันเป็นยัง
เออ
อืมถ้าแพงก็ไป
ความฝันนี่เนาะพ้องความฝันเป็น
ฮะ
บริการบนรถเมล์
จริงเนาะ
เออ
กะ
ความฝันเป็นจริง
เออเดี๋ยวฉันก็จะขอตัวก่อนฉันเข้า
กะ
อ่า
เป็นกะแล้ว
วันนี้เข้า
กะยัง
ฉันขอตัวก่อน
กรุงเทพกะ
อืม
ฉันขอตัวก่อน
เออ ไป
เจ้าโอเคปะ
ฉันก็จะไปละใหญ่เขาปิกปะ
ไป
บอกแม่มันเนี่ยไอ้แม่เปิ้นปิกแล้วเด้
แม่กลับแล้วนะครับสวัสดีครับแม่
อปิกแล้วเด้อ